พบกับผมบูยานะก็อยู่ในเกม Minecraft นะ ขุดโคเลย คนขุดโค ค้าง โอ๊ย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  ยุงกัด นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ซื้อน้ำเต้าหู้สองถุง ไม่เอาซื้อไป ไอ้โมซื้อให้ ไม่เอาซื้ออะไร เอาตังค์ไปซื้อหน้าเดี๋ยวข้าโทรหาไอ้โม
โอ้ยยุงกัด ยุงเยอะ มีเหล็กตั้ง15อันเนี่ย ทะเลาะอะไรกันหน้าบ้านคนอื่นวะ
จ๋า ดูเด็กๆ มาแต๋วทำอะไรไม่ออกมาด้วยพี่มา
นี่ เนื้อย่างคนละ2อันเร็ว ตอนเนื้อย่างให้เตาเผาทีเร็ว คลัน กินอาหารมาทั้งชีวิต
กี่นาทีบอกมา
2 นาที3 นาที
เพิ่งจะได้นาทีเดียวเอง
กลับมาที่ยายบอก
ไอรอนอิน
35 นาที
ก็อต ฮะ อ๋อ
36แล้วกันแม่ เอาก็อีกแค่1
นี่
นาทีเอง
โทรศัพท์ว่าจอยเลยไหมเนี่ย ของพี่มึงจะ6:31
นอก31
เออนี่3 33อะ แฮงชัวร์32อะ เรียบร้อยดับ
อะไรดับ
โทรศัพท์แม่งอะ ครับ pickaxe ครับดาบ มี14อันพี่เอา8แล้วกันพี่เป็นคนขุด
พูดเหรอ
ให้7อัน อีกอันเดียว อันเดียว อันเดียว
โอ้ย
อีกอันเดียวก็จะได้ ครบ ให้เลย7อันเอาเลย
ขอบคุณค่ะ
เอ้ยมันครับหมวกไม่ได้อะ ไอ้3อัน เครียดหนักเลย
เอาไปเถอะเอาไปเถอะ เอาไปดี3 อันอะ
ไม่ใช่หมายถึงที่ตัวพี่มีอยู่3อัน What the fuck
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขอครับขวานแล้วกัน
เอาเหรอ
โอ
เฮ้ยขอ้โทษ
ย บินเลย
ยิงเล็กยิงไม่โดนหรอก เบอร์
โดนตบทีเกือบตาย
มาเลย
เก่งไก่พวกซอมบี้ตอนคืน
ไอ้พี่ภูข้างหลังเลยภู
What the fuck กูเจ็บไหมเนี่ยยังไม่ทันตั้งตัวอุ้ยเลือดกูจะหมดโทษทีโทษทีผมขอโทษ ผมลืมไปว่าเลือดผมจะหมดแล้วลูกพี่
ก็กินอาหารสิ
ไม่ให้กินที่ไหน ปนแม่ง
มันหมดแล้วนี่หว่า
ช้าไม่เอาก็เอาเอง
โอ้โห ตั้งนี้ก็ได้เนอะ โอ้โห
ช้าไงไม่ต้องเอา สร้างหมวก ตบทีเจ็บไหม
เจ็บ
ป้าบอ้าวดองเลย
อุ้ยพี่มู ไม่ต้องเก็บของของหนูน่ะ
ดองขี้แล้วนะ
กูเปิดปากถ้ำนี้ เปิดปากถ้ำ
นี่บ่
จะตายแล้วพี่มู มันมาแล้ว พี่มูเออ
วอเด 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 วอเดวอเด โอ้เกือบตาย
เฮ้ยอันนี้มันอัพของให้เราเยอะกว่าเดิม ใช่ที่ใส่ของ มันเพิ่มมาจาก
วู้เกือบตาย มันการสร้างยิงเกือบตายเนี่ย พวกมีอาหารให้เรากินไหม ถ้ามันยิงพี่ได้แค่
โย โย่เอามาตายแล้วเหรอ อ๋อใครยิงอ่ะ
ไม่รู้
นั่นไง เอาแล้วครับ
อาจมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้
ได้
เอาให้ดาบหนึ่งอันเอาไว้ น่าเบื่อ
แบงค์ เจ็บเจ็บ
ครบ35แล้ว
เจ็บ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 
พี่เอา7 นาทีพอนะเบื่อ
เอาดาบก่อน
โอ้โหทำอะไรต่อดี
ต้องรีบๆอ่ะ เมื่อไหร่จะคืนเมื่อไหร่จะ เครียดเลย
ไม่ด่าคนแก่มาได้เครียดเลยเศร้าแบบ บูสำหรับเราโดยเฉพาะ ไปบูกับซอมบี้ดีกว่าสร้างของเก็บกล่องไปบูกับซอมบี้ ทำไม
ตอบยัง
ไม่เอาอ่ะ อย่าขี้โกงสิไม่ดี
เอ้าก็กด stop แล้วก็กดเป็นหมดเธอไม่ยังไง มันก็จะเช้า
บอกท่านผู้ชมไปก็ได้มั้ง โอ้วางผิด
มา ไปไหน มาเลย
จะเก็บของแป๊บ
ข้าไม่กลัวเธอหรอก
เสียดายของของหาย แป๊บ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  แป๊บ
มอนสเตอร์จะเยอะขนาด
นี่
<gasps> โอ้ยตกลงมาเลยทำอ่ะพี่ฟู
ก็ขึ้นไปสิไม่ได้ห้าม
มันไม่มีบล็อกขึ้น
โง่เง่าเต่าตะหนุ เปิดโหมดซอมบี้เต็มด้วย35แล้ว35แล้ว ของป้าจอย
ของแม่นาฬิกาไม่ตรง
เป็นนาฬิกาไม่ตรงได้ไง มันต้องเป็น36
มันพุ่ง36ไง
เออ
ป้าจอย38เลย จบคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามอยู่ใกล้ๆนะครับ ผมครับ